สาลิกามาแรงซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงทีมพรีเมียร์ลีกลุย ยู ซี แอล โดยเรามาเริ่มที่เต็งหนึ่งกันก่อนเลยนะครับทีมที่คาดว่าจะได้ไปเล่น ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้าแน่นอนเนี่ยก็คือลิเวอร์พูลนะครับโดยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมซึ่งมาถึงตรงนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะณปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีถึงเจ็ดสิบหกคะแนนซึ่งเหลือการแข่งขันอีกแค่หกนัดโดยถ้าพวกเขาชนะอีกสองนัดเขาก็จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแล้วนะครับซึ่งในตอนนี้ลิเวอร์พูลการันตีการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อมากับเต็งอันดับสองอาร์เซนอล เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยในตอนนี้นะครับทีมอาร์เซนอลนะครับก็อยู่อันดับสองของตารางลงเล่นไปทั้งหมดสามสิบสองนัดมีอยู่หกสิบสามคะแนนนะครับซึ่งนำอันดับสามอย่างฟอเรสต์ถึงหกคะแนนแล้วก็แข่งเท่ากันด้วยนะครับโดยซูเปอร์คอมก็ทำนายว่าอาร์เซนอลมีสิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และต่อมากับเต็งสามอย่างแมนซิตี้ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้นะครับทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับหลังจากเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซไปห้าประตูต่อสองก็ทำให้ทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาขึ้นมาอยู่อันดับห้าของตารางแล้วนะฮะโดยตอนนี้แข่งไปสามสิบสองนัดมีอยู่ห้าสิบห้าแต้มนำทีมตามอันดับหกอย่างเชลซีอยู่หนึ่งแต้มนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยแข่งเท่ากันซึ่งซูเปอร์คอมก็ทำนายไว้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสไปเล่น ยู ซี แอล ถึง แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองและต่อมากับเต็งสี่นิวคาสเซิล แปดสิบสามจุดหกเจ็ด คะแนนโดยในตอนนี้ทีมสาลิกานะครับแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่ห้าสิบหกคะแนนอยู่อันดับสี่ของตารางซึ่งพวกเขาเนี่ยตามอันดับสามอย่างฟอเรสต์หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะฮะแถมยังแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดนิวคาสเซิลสามารถเอาชนะเกมตกค้างกับคริสตัลพาเลซได้สำเร็จพวกเขาจะแซงหน้านอตติงแฮมฟอเรสต์และจะกลายมาเป็นอันดับสามทันทีนะครับซึ่งจากเหตุดังกล่าวทำให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายเปอร์เซ็นต์การไป ยู ซี แอล ของนิวคาสเซิลในซีซั่นหน้าอยู่ที่ แปดสิบสามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและต่อมากับเต็งอันดับห้าฟอเรสต์ เจ็ดสิบสามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจุบัน Nottingham Forest นะครับอยู่อันดับสามของตารางแข่งไปแล้วสามสิบสองนัดมีห้าสิบเจ็ดคะแนนนะฮะนำหน้าอันดับสี่อยู่หนึ่งคะแนนแต่ว่าแข่งมากกว่า Newcastle หนึ่งนัดนะครับซึ่งถ้าเกิด Newcastle สามารถเอาชนะพาเลซหลังจากเกมตกค้างได้เนี่ย Nottingham Forest ก็จะล่วงมาอยู่ที่สี่แทนนะครับและเพราะเหตุนี้ทำให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายการไป ยู ซี แอล ในซีซั่นหน้าของ Forest ต่ำกว่า Newcastle นั่นเองโดยเปอร์เซ็นต์ของ Forest นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และต่อมากับเต็งอันดับหกเชลซี ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ โดยปัจจุบันนะครับเชลซีนะครับอยู่อันดับหกของตารางแข่งไปแล้วสามสิบสองนัดมีอยู่ห้าสิบสี่คะแนนนะครับโดยตามหลังทีมอันดับห้าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งคะแนนแต่ว่าโดยรวมแล้วฟอร์มของเชลซีตอนนี้ก็ดูจะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดก็ไม่สามารถเอาชนะทีมโซนตกชั้นอย่างอิปสวิชทาวน์ได้นะครับผมโดยทำได้เพียงแค่เสมอสองประตูต่อสองเท่านั้นซึ่งเหตุดังกล่าวจึงทำให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายเปอร์เซ็นต์การไปแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าของเชลซีอยู่ที่แค่ ยี่สิบแปด จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม และต่อมากับเต็งอันดับเจ็ด แอสตันวิลล่า ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ โดยแอสตันวิลล่านะครับแข่งไปแล้ว สามสิบสอง นัด มีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนน ซึ่งแอสตันวิลล่ามีแต้มเท่ากับอันดับ หก เชลซี แต่ดูเหมือนลูกได้เสียเนี่ยเชลซีจะดีกว่านะครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายเปอร์เซ็นต์การไป ยู ซี แอล ซีซั่นหน้าของแอสตันวิลล่าน้อยกว่าเชลซีนิดนึงนะครับผม โดยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ โดยนี่ก็เป็นคาดการณ์นะฮะจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับผมสำหรับทีมที่จะสามารถได้ไป ยู ซี แอล ในซีซั่นหน้า ซึ่งผมบอกเลยว่าการคาดการณ์เนี่ยมันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าส่วนตัวผมคิดว่าทีมที่ได้ไป ยู ซี แอล แล้วแน่ๆ ก็คือลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยังคงสู้ต่อกับ หก หรือ เจ็ด นัดที่เหลือนะครับ